มาเมืองกาญจน์กินไรดี อี พี สี่ ผมจะพามากินที่ร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ที่ขายมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี
Wow.
ร้านนี้จะขายอาหารประเภทข้าวจำพวกข้าวหมูแดงหมูกรอบ ข้าวขาหมู แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมู นอกจากความอร่อยและขายมาอย่างยาวนานแล้ว ราคาก็ไม่แพงด้วย และนี่ก็คือข้าวขาหมูที่ผมชอบกินชอบสั่ง รสชาติก็อร่อยไม่แพ้ข้าวขาหมูเจ้าดังๆเลย อาจจะอร่อยกว่าด้วยซ้ำ ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว
Okay.
นอกจากข้าวขาหมูแล้วก็ยังมีข้าวหมูแดงและข้าวหมูกรอบ ซึ่งตอนเด็กๆผมจะชอบกินข้าวหมูแดงมาก ส่วนตอนโตนี้ชอบกินข้าวขาหมู ส่วนตอนแก่นี่ไม่แน่ใจอาจจะชอบกินข้าวหมูกรอบก็เป็นได้ นอกจากเมนูข้าวแล้ว อีกอย่างที่ผมชอบกินก็คือเกี๊ยวน้ำ มาทีไรก็จะต้องสั่งคู่กับข้าวขาหมู น้ำซุปของที่นี่อาจจะออกรสจืดๆหน่อยตามสไตล์คนจีน ถ้ากินก็ต้องปรุงเอาเองว่าจะเอารสชาติแบบไหน
Okay.
ส่วนราคาที่นี่ก็ไม่แพงนะครับ ธรรมดา สามสิบห้า พิเศษ สี่สิบ ซึ่งราคาเพิ่งจะขึ้นมา ห้า บาทเมื่อช่วงโควิดที่กำลังระบาดที่ผ่านมานี่เอง ก็แอบเห็นราคาเก่าก็ขายมาตั้งแต่ธรรมดา สิบห้า บาท และพิเศษ ยี่สิบ บาท ก็ถือว่าร้านนี้เป็นร้านโปรดอีกร้านหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีที่ผมชอบมากินอยู่ประจำ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ